หาหมอแล้วจะมาตัดผมหรือมาทำไมครับ
มาตัดผมครับ
เอาตัดผมตัดตัดทรงอะไรครับ
เอา เปิดไฟ
เปิดข้างทรงอะไรดี เปิดข้างรองทรงหรือเปิดข้างรากไทร
เอาละไฟครับ
เปิดข้างรากไทร ครับเดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บเดียวครับ ครับนี่ช่างอ้อนครับ มีแขกมาตัดผมตัดทรงรากไทรสมุไรครับ ผมมาเตรียมอุปกรณ์ได้แล้วครับเนี่ย ผมก็ไปเลยครับ เขาจะมาตัดผมไปหาสาวที่กรุงเทพหรือที่โคราชนั่นแหละครับ เนี่ยครับ ผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับ
หน้าเอาข้างหลังปล่อยเลยนะแต่เอาข้างๆเนี่ยตรงเนี้ย
ฮะ เอาข้างหลังปล่อย
ข้างหลังปล่อยไม่ต้องตัดเลย
ข้างหลังปล่อยไม่ต้องตัด
ใช่
แล้วก็ตรงนี้เป็นรองทรงเหน็บในเนาะ
ครับผม
อ้าวว่าแล้วก็จัดไป
แล้วก็กันจรนะกันให้มันคมๆหน่อยครับ
ครับแล้ว แล้วกันโจรให้มันคมๆหน่อยเนาะ อืม ครับ ช่างอ้อนก็ทำอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าเป็นคนชอบ ชอบแปลกๆ ชอบทำอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาแหละครับ ครับ ชาวเน็ตช่วยหวัดดีกดไลค์กดแชร์
ครับสวัสดีครับผม
ครับ พูดไปเลยครับว่าช่วยติดตามให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับ
ขอ กระเทยเห็นแล้วกระเทยกรี๊ดครับ
กระเทยเห็นแล้วกระเทยจีนนะให้ดูนะครับ นี่ผมยังไม่ตัด ด้านหลังจะเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็จะตัดเหน็บในเนาะ ตรงเปิดข้างด้านบนก็ไม่ต้องนี่วิธีตัดของช่างอ้อนมันก็ง่ายนิดเดียว ครับ นี่ ให้ดูฝั่งฝั่งขวาก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยให้ดูชัดๆนี่ขนาดนี้นะครับนี่อ่านี่ ฝั่งขวาเดี๋ยวผมขยับกล้องให้นิดนึงนะครับปึ๊บ อ่านี่ ปึ๊บ แบ่งผมขึ้นสองอันกลางอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นรองทรงเขาเรียกว่า True Box อะเนาะ หรือจะเอาสั้นกว่านั้นอีกหน่อยก็ได้แล้วแต่ช่างแล้วแต่คนบอกนะ เพราะว่าผมรู้วิธีตัดอยู่ อืม
จริงๆเอาเบอร์หนึ่งเลยก็ได้ครับ
เอาเบอร์หนึ่งเลยเนาะ อ่ามันได้บอกง่าย เอาเบอร์หนึ่งเลยเหน็บในเขาเรียกเหน็บในรากไทร เหน็บในนะครับนี่ดูสวมเบอร์หนึ่งปรับฟันลงสูงสุด จะเอียงขึ้นนิดนึงอย่างนี้ เขาเรียกว่าเหน็บในลองรากไทร อืม ออกลอยกระทงเลยเนาะ
ครับผม
งานนี้งานลอยกระทงเสี่ยงทายสักที เนาะ
ครับผม
ได้แน่นอนแฟนเนาะ
จัดไป
จัดไปไปเดี๋ยวนี้ก็เจอเลยเพราะว่าเขาจีบไว้นานแล้ว
อืม
<laughs> ลอยกระทงเสี่ยงทายสักทีขอให้ลูกดีมีแฟนสวยๆไปเนาะเอาอย่างนั้นเลยเนาะ นี่แหละครับเขาเรียกว่าเหน็บในรากไทร หรือจะไปลอยกระทงก็ต้องลอยกระทงหลงทาง ลอยกระทงหลงทางก็จะมีเพลงประกอบว่าวันพองเดือนสิบเสงน้ำก็เสงเต็มตะลองเราทั้งลิงชิงลายสานิงกันจุกวันลงกระทอยลงวำวันลงกระทอยลงวำวันลงกระทอยบุญแล้วจะส่งในเราใส่จุกบุญแล้วจะส่งในเราใส่จุก If you are me นะ the ten M on นะ you can hear นะ a listen by a hundred mile a hundred mile ห่างกันห้าร้อยไมล์ทะเลถ้าเลิกกันแล้วไม่ต้องกลับมาหากันอีกเนาะ ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่ข้างหนึ่งเสร็จไปแล้ว เรามาดูอีกข้างหนึ่ง นี่ อีกข้างนู้นนะร้องเพลงลอยกระทงกลับทาง อีกข้างนี้ก็ลอยเออร้องอีกเพลงหนึ่งว่า ร้องให้ฟังด้วยเพราะตลกโปกฮานะช่างอ้อนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามองเห็นชัดไหมเออเห็นชัดดู ปึ๊บ
อยากอยากได้กลับใจครับ
อยากได้กลับใจใช่ไหมอ่าอยากได้กลับใจเดี๋ยวทำให้ อยากได้กลับใจปึ๊บ ปึ๊บนี่ นี่ ดูนะครับเบอร์หนึ่งเหมือนเดิม กลับใจก็ไม่ยากเลยครับเราก็ร้องตอนนั้นเราไปเจอกันอยู่ที่เชียงใหม่เราไปเที่ยวโรงแรมแห่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
เมื่อกี้ก็ลอยกระทงกับทางเพลงกลับใจก็ร้องเป็นช้าๆหน่อยสมัยเมื่อร้อยสองพันห้าร้อยสิบอะเนาะ If you are me the ten M on you can hear us listen by I hundred mile a hundred mile หลังจากนั้นเธอห่างฉันไปนานหลายปีแล้วก็บอกว่า One I saw I listen tales going hop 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 I was going to the window to say how do you do วันนั้นผมแอบเห็นเธอทางหน้าต่างชะเง้อออกมามองผมไม่รู้ว่าเธอชอบผมหรือเปล่าแต่ผมเดินไปผมก็ร้องเพลงไปว่าแอบชอบเธอทางหน้าต่างเนาะ เออ ในสอก็ต่างหาก If you me ก็ต่างหาก ครับขอบคุณผู้ติดตามนะครับแปลไม่ได้ก็อย่าแปล แปลไม่ได้ก็อย่าไปเดา เดาไปได้มันก็เป็นเพลงเรื่องของเพลงเนาะครับเนาะ
ครับผม
อย่าไปคิดเป็นอย่างอื่น ถ้าคิดเป็นอย่างอื่นเธอกับฉันต้องรักกันใช่ไหม
อืมครับผม
<laughs> นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของช่างอ้อนนะครับตัดผมครับตัดผม ทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกแหละผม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 เนาะ ตัดผมครับตัดผม
อืม
จบแล้วครับอันนี้คือไฮไลท์นิดหน่อย
ขอการแบบคมๆเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวกัน
แบบว่าแทงใจสาวได้
อ้าวให้ดูเลยการคมคมแทงใจสาวได้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวจัดให้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ นี่ เดี๋ยวผมกันให้นะครับดูวิธีกันของช่างอ้อนเลย เราจะกันโดยวิธีนี้ครับ โดยใช้ ปัตเตอร์เลียนตัวเล็ก นี่ตัวนี้ครับของต้าบาร์เบอร์นี่ ดูวิธีกันปึ๊บ วางวางให้ได้ฉากอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ตั้งฉากปึ๊บ อืม อืมแล้วก็เหลี่ยมโค้ง ปึ๊บ ให้มันโค้งตามหู ให้ดูชัดๆเลยตอนกัน ก็เอาปลายแบตเตอรี่เนี่ยลากปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มันโค้งมานี่ โค้งมานี่แล้วก็ลากตัวนี้ลง อืม อืม อืม
ขอมุกจีบสาวหน่อยครับ
พอแล้ว เออพอไปจีบสาวเนี่ยให้แหลมๆอย่างนี้ให้มันสาวสาวนี่จะเปรี้ยวปึ๊ดเลยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าทรงเหลี่ยมเหลี่ยมโค้ง เหน็บในลากไส้เหลี่ยมโค้ง แล้วก็มาดูฝั่งนี้คือ คือฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน เอาย้ายกิบมา ย้ายกิบมาก็มาไล่ขึ้นอย่างนี้ปึ๊บ นี่ ให้ดูชัดๆเลยนะครับปึ๊บ นี่ครับเขาเรียกกันเหลี่ยมโค้งต้องค่อยๆทำนะครับ อย่าไปรีบร้อนถ้ารีบร้อนนะมันจะไม่ได้ฉากไม่ได้ฉากคือเราต้อง วัดเอียง วัดฉากให้มันเข้าฉากของมันให้ได้ คือวิธีหาฉากจินตนาการจาก จะเอาซ้ายขวาแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่คนตัดแล้วแต่คนพอใจในการหาฉากได้คือหัวคนเราไม่เหมือนกันลูกโค้งของหัวไม่เหมือนกันไม่ใช่ลูกมะกรูดและก็ไม่ใช่ลูกมะนาวเป็นหัวนะครับ ถ้าภาษาพม่าเขาเรียกกะโลกกะโลกกะโลกภาษาไทยเรียกว่าผีหลอกมาตะกะโลก <laughs> ครับเอาเลยครับฝากอะไรถึงแฟนก็ฝากเลยครับ ผมหล่อที่สุดมาร้านช่างอ้อน เนาะ
ครับผม
ตัดเสร็จผมจะต้องได้เมียทันที
ครับผม
ลอยกระทงนี้ผมได้ได้แน่นอนแต่ไม่รู้จะเป็นใครแต่เป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเนาะ
เด็ด
<laughs> ครับนี่ให้ดูเลยครับเอาฝากอะไรถึงแฟนไหมตรงกล้องหน่อย ฝากไม่ฝาก ครับขอบคุณมากนะครับ ฮะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ นั่นเห็นไหมครับ ขอบคุณมากครับช่างอ้อนก็สวัสดีครับ
แล้วมันสาวไฮโซผมเด็กโกโลเล่นแต่ไฮโลโกปั่นบ้านนอกคอกนาที่กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนแกนแล่นแกละพิงแคนบ้านนาพระประเจ้าลูกเขาโคลนตกผมมาทับผมผมคนอีสานผมคนบ้านบ้านมาสั้นจิตใจ ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดผมรักมืดบอดเด็ดยอดพันกิจมีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทอง